ขอโทษที่หาย ขอโทษที่หายไปด้วยนะครับ พอดีว่ากล้องมันตัดพอดีเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะรีบจบเลยนะครับ เพราะ เพราะว่ากล้องตัดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ โอเค มาต่อกันด้วยทักซิโดเลยนะครับผม ลายสุดท้ายของคลิปนี้เนาะ พับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ รีดผ้าก่อน เราจะเก็บตรงนี้เป็น เป็นสอง สองเส้น สองครึ่ง สองเซนครึ่ง แล้วก็กลับหลัง กลับหลังผ้า แล้วก็ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าหากันแบบนี้ ทักซิโดอ่ะ ผมเลยนะ ผมบอกเลยนะ ถ้าทำเป็นลายผ้าสีทองแบบนี้ จะหรูหรามาก เห็นคุณครู คุณครูประจำแผนกก็คือ confirm เลย คุณครูประจำ ประจำแผนกการโรงแรมคือ confirm เลยว่าทักซิโดถ้าทำกับสีทองจะเลิศ แล้วก็จะหรูหรามาก ผมก็เลยอ่ะลอง ลองทำสีทอง เอ้ย มันหรูหราจริงๆเว้ย อะไรอย่างงี้ นี่นะครับ เราก็ได้ทักซิโดแล้วนะครับทุกคน เย้ แต่ว่ามันจะต้องมีจานหน่อยเพื่อความสวยงามนะจ๊ะ เดี๋ยวผมเอาไปเอาจานแป๊บนึง ตานตาน <laughs> นี่คือ อันนี้คือจะเป็นจานที่เราเอามาวางผ้าแบบทักซิโดนั่นเองนะครับผมทุกคน อุ้ยแป๊บหนึ่ง ตะเข็บโผล่ เพื่อนๆพยายามอย่าให้ตะเข็บมันโผล่เด็ดขาดเลยนะ นี่ ให้วางมันลงลงบนจานแบบนี้ ทาดา <laughs> นี่ครับก็คือจะเป็นลายทักซิโดนะครับ คือเราจะทำการวางไว้บนจานแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีลายอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นลายพัดอะไรเงี้ยก็จะวางบนจานด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป gunnie สายไลฟ์สไตล์ การโชว์พับผ้า napkin แบบสามแบบแรกนะครับของคอนเทนต์ gunnie สายไลฟ์สไตล์ คอนเทนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือลายบิชอป พีระมิด และทักซิโด โชว์แค่สามลายก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก อีกแปดลาย อีกแปดลายผมทำแน่นอนนะครับ ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ ไม่ทิ้งให้เหงาเดียวดายอย่างเดียวดายแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมกัน gunnie mystic กันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บุยบุย